เขากำลังเริ่มออกลูกใหม่ๆครับดูครับ ถ่ายได้ยากมากครับ เลี้ยงมาตั้งนานกว่าจะถ่ายได้ บางตัวก็ถ่ายไม่ได้ครับ เขาไม่ให้กวนเลยครับบางตัวนะครับ เขาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
แตงไทย แตงไทย ได้ลูกกี่ตัวครับ ดูลูกหน่อย ดูลูกหน่อย หนึ่ง สอง สาม โอ้ ได้ลูกห้าตัวเลยเหรอแตงไทย ได้ลูกห้าตัวเลย เลี้ยงลูกดีๆนะ ให้รอดทุกตัวนะ ลูกล่ำบึกเลยโห เลี้ยงให้รอดนะ ห้าตัว ลูกล่ำดีจังเลย
แม่ที่เลี้ยงลูกดีๆ เขาจะนอนให้นอนหงายท้องให้กินนมแบบนี้ครับ ดูครับ นี่ครับ อันนี้อีกแม่นึงนะครับ มีได้ได้แบ่งกันเลี้ยงครับ แม่นี้ออกมาห้าตัว แล้วแบ่งมาให้แม่นี้สามตัวครับ พอมันออก